คุณสำรวยจากนครราชสีมานะคะ เป็นหนี้สหกรณ์ค่ะ อยากให้ช่วยแก้ไขปัญหาให้หน่อย พี่สำรวยคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่สำรวยเป็นหนี้ของสหกรณ์เหรอคะ
ค่ะ
แล้วยังไง
สวัสดีค่ะ
สหกรณ์คุณต้องปิดโทรทัศน์ก่อนนะปิดเสียงแล้วฟังโทรศัพท์อย่างเดียวครับ
คะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ปิดเสียงก่อน
เรียบร้อยหรือยัง
ปิดเสียงตัวไหนคะ
ปิดเสียงโทรทัศน์อะครับแล้วฟังแต่โทรศัพท์อย่างเดียวครับ
<laughs> ปิดเสียงโทรทัศน์จ้ะ เพราะไม่งั้นเสียงมันตีกันเนาะ
ไม่มี ไม่มี
หรือ
ฮะ
โทรเอ
ไม่พี่ก็ออกเดินออกมาจากคนที่อยู่เยอะๆนะคะ
ทำไมมันเสียงมันกล้องกลับมาพอได้แล้วมั้งเนาะคุณสำรวย
มาอยู่ในที่เงียบๆหน่อย อ่า ทีนี้เรื่องของพี่สำรวยเป็นยังไงคะพี่ไป
ค่ะ
โอเค
กู้กับใครคะกู้ร่วมหรือกู้คนเดียวที่สหกรณ์
กู้ร่วมค่ะ
ค่ะร่วมกับใคร
ค่ะ
เนี่ยมันมีเสียงโทรทัศน์อยู่
กู้ร่วมค่ะ
คุณสำรวยคุณเปิดโทรทัศน์ดูอยู่ไหม
เปิดค่ะ
อ่าปิดทีวีก่อนได้ไหมอะ
คุณเดินออกมาจากโทรทัศน์ให้ได้สัก3 เมตรนะเดินออกมาอย่าฟังเสียงโทรทัศน์ครับออกมาขอร้องครับผมไม่งั้นเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องอื่นแทน
มา ออกมาแล้วค่ะ
นะเสียงมันตีกลับแล้วคุณไปฟังเสียงโทรทัศน์ได้มาตอบผมมันช้าไงครับ
อืม
ค่ะค่ะออกมาแล้วค่ะ
โอเคทีนี้
คุณไปกู้สหกรณ์อะไรครับสหกรณ์การเกษตร
ค่ะ
สหกรณ์การเกษตร
ปีแรกกู้ 30,000พร้อมแฟนก็ไปเซ็นยินยอมรับ
ค่ะ
แต่พอเขาเลิกไปเขาไปมีเมียใหม่แล้ว
อือฮึ
ก็เลยไปถามไปบอกเขาบอกว่าไปขอ ให้เขาช่วยใช้หนี้ร่วมกัน เขาบอกเขาไม่ช่วยใช้
ค่ะ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้างั้นปัญหาครอบครัว คุณกับสามีจดทะเบียนสมรสกันไหม
จดค่ะ
จดทะเบียนสมรสแล้วสามีไปเป็นเซ็นเงินกู้กับสหกรณ์การเกษตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โดยไปเข้ากลุ่มกู้กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กลุ่มกี่คนนะครับ
ห้าค่ะ
ห้าค้ำไขว้กันไปมาใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ฉันกู้อีก4 คนค้ำ
อืม
เธอกู้อีก4
ค่ะ
คนค้ำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รู้ไหมทั้งวงเป็นเงินเท่าไหร่รวมแล้วเงินกู้ รู้หรือไม่รู้
270,000
270,000นะ
ตอนนี้เป็นหนี้เขาอยู่270,000
หมายถึงเฉพาะคุณหรือว่าทั้งวง
ค่ะ
อ๋อ เฉพาะหนูเองค่ะ
270,000จากที่สามีไปเอามาทั้งหมดเท่าไหร่
เริ่มแรก30,000
ต่อมา
อืม
ก็ไม่ได้ส่งต้นส่งดอกสักปีเลยมีแต่เปลี่ยนสัญญาก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
ค่ะ ก็จนถึง270,000
อืม
ค่ะ
ทีนี้สหกรณ์ทวงหนี้มาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วคนอื่นล่ะเขาค้างไหมค้างไหมคนค้ำอื่นค้างไหมคนกู้อื่น
ค้างค่ะ
ค้างเหมือนกันค้างร่วมกันทีนี้ พอค้างร่วมกันต่อให้เราจ่ายของเราหมดเราก็ยังติดภาระค้ำประกันคนอื่นอยู่
แล้วค้ำคนอื่นอีก อืม
ก็ยังไม่พ้นโอเคไม่เป็นไร
ค่ะ
ทีนี้ ตอนนี้สหกรณ์เขาฟ้องแล้วเหรอหรือยังไง
ยังค่ะยังไม่ฟ้องแต่หนี้มันเพิ่มเยอะแล้วก็มันไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปใช้เขา
เขาทวง ทีนี้เรามีทรัพย์สินอะไรบ้างที่บ้านน่ะมีที่ดินไหม
ไม่มีเลยค่ะไม่มีที่ดินที่ทำกินก็ไม่มีมีแต่ที่ปลูกบ้านงานเดียวค่ะ
อืม
อืมสามีทิ้งก็ไปหาเมียใหม่ซะอีกใช่ไหมทิ้งภาระเอาไว้ใช่ไหม
แต่ยังไม่ได้หย่ากันเนาะ
ค่ะ
ยังไม่ได้หย่ากันเหรอ
ยังไม่ได้หย่าค่ะ
แล้วพอเขาไปมีเมียใหม่เขาไปมีทรัพย์สินบ้านโตใหญ่โตมีรถมีอะไรไหม
มีบ้านมีที่ดินนะคะ
ไปสร้างกับภรรยาใหม่เหรอ
ไม่ที่ดิน ตอนอยู่ด้วยกันน่ะแม่เขาแบ่งให้แม่เขาแบ่งให้ลูก5
ของเมียใหม่ อืม
ไร่ให้ทุกคน
ค่ะ
ลูกคือสามีใช่ไหมลูกคือสามีใช่ไหม
ให้แฟน ค่ะ
คือสามีคุณน่ะมีทรัพย์ไหม
มีค่ะตอนนี้มี
มีที่ดิน
ที่แม่แบ่งให้5 ไร่นะคะ
อืม
นั่นแหละเดี๋ยวสหกรณ์ก็จะไปยึดทรัพย์สามีคุณนั่นแหละ สหกรณ์จะไปยึดทรัพย์สามีคุณครับคุณสำรวย
ค่ะ
เพราะเขาเป็นคนกู้นี่
แล้วก็
และมีโฉนดมีทะเบียนสมรส
มีทรัพย์สินอยู่แล้วก็ทะเบียนสมรสยังอยู่ด้วย
ค่ะ
ใช่ทะเบียนสมรสเพราะฉะนั้นเมื่อมีทะเบียนสมรสนะครับไม่ว่าสามีหรือภรรยากู้แหละเพราะสามีภรรยาเป็นคนคนเดียวกันโดยกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นพอไม่ชำระหนี้เงินกู้ สหกรณ์ก็ต้องฟ้องสืบทรัพย์ว่าโอเคสองคนนี้มีทรัพย์อยู่ที่ไหนบ้างอ้าวมี
ค่ะ ไปตามยึดมา
ที่ดิน 5 ไร่นี่สามีนี่ที่นี่มีบ้านอีกหนึ่งหลังเนี่ยหนึ่งงานเนี่ยเขาก็ยึดตรงเนี้ย
อืม
ค่ะ
ทีนี้แล้วสามีไปอยู่กับภรรยาใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาฐานะความเป็นอยู่ดีไหมไปอยู่กับภรรยาใหม่นั้นน่ะ
ก็ฐานะเขาดีขึ้น
ดีขึ้น
มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
มีลูกด้วย
ค่ะ
คุณสำรวยทราบไหมครับว่าการที่สามีเราที่มีทะเบียนอยู่เนี่ยนะไปมีผู้หญิงอื่นและไปสร้างทรัพย์สินเงินทองไว้กับผู้หญิงอื่นเนี่ย เราไอ้ทรัพย์สินที่สามีสร้างกับผู้หญิงคนนั้นสมมุติว่าเขาไปมีที่อยู่ อีกสัก10 ไร่นะ เราได้มาครึ่งหนึ่งนะเราได้ครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
รู้เปล่า
อ๋อค่ะ
ก็ผัวเราอ่ะ
ค่ะ
ผัวเราไปทำอะไรกับใครไปสร้างทรัพย์สินไว้กับใครเนี่ยเราได้เราในฐานะภรรยานะของเขาครึ่งเราครึ่งหนึ่ง แล้วคุณสามารถ
ถ้าเราจะได้มันได้ จะได้ทางไหนคะทำไงจะได้ให้ยังไง
ฮะ ฟ้องอะไรฟ้องเอาเลยฟ้องเมียเขาด้วย
เรา
ฟ้องเมียก็ด้วยฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเมียก็ด้วย
ฟ้องเรียกค่าเสียหาย ใช่
เรียกเงินจากเมียก็เลย
ในฐานะที่แบบว่าเป็นชู้กับสามีเราอ่ะ
มาเป็นชู้กับผัวเรานี่คุณมานอนกับผัวเราซึ่งมีทะเบียนสมรสกับเราเนี่ยคุณเป็นชู้กับผัวของเรานะ
มีหลักฐานทนโทษทนโทษเลยอ่ะ
ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้หญิงแล้วก็แบ่งทรัพย์มรดกเลยฟ้องแบ่งทรัพย์มรดกเลยเพื่ออะไรคุณมีก็ไปสืบทรัพย์ของสามีว่าสามีมีทรัพย์ไปโดยอยู่บ้างไปอยู่กับภรรยาน้อยเท่าไหร่แบ่งออกมาหมดเลยมาเป็นของเราครึ่งหนึ่งและเรียกค่าเสียหายจากภรรยาของเขาได้อีกส่วนหนึ่งเลย คุณสำรวย
อ๋อ
นี่คุณมาปรึกษาเรื่องหนึ่งได้อีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
คุณอยู่อำเภออะไรนครราชสีมา
อยู่ปากช่องค่ะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
อยู่อำเภออะไรคะพี่ อำเภอปากช่อง
ปากช่องศาลสีคิ้วนะ
อืม
ค่ะ
ให้ไปฟ้อง
ศาลสีปากช่อง
ศาลครอบครัว
ปากช่องสูงเนินสีคิ้วน่าจะสีคิ้วป่ะหรือศาลที่ปากช่องมีศาลไหม
มีไหมคะพี่
น่าจะมีเอ๊ะลองดูสิ
มีค่ะ
ศาลปากช่องค่ะ
ศาลปากช่องไปพบอัยการคุ้ม หาเลย
ได้ค่ะอัยการคุ้มครองสิทธิ์ปากช่องเนาะ
อัยการคุ้มครองสิทธิที่ศาลปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือฟ้องหย่าสามีก่อน
อ้าวแล้วเดี๋ยวฟ้อง
ฟ้องหย่าสามีเพราะเป็นเหตุฟ้องหย่าสามีไปมียกย่องหญิงอื่นเป็นภรรยาเป็นเหตุให้ฟ้องหย่าหย่าเสร็จปั๊บแบ่งทรัพย์มรดกสามีมีทรัพย์อะไรบ้างมีที่ดินกี่ไร่กี่แปลงมีรถมีบ้านมียึดได้หมดแบ่งคนละครึ่งหมดเลยนี่ได้ครึ่งหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
ได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็นี่นั้นก็คนละครึ่งนะนี่นะนี่ก็คนละครึ่งนะ
ค่ะ
แล้วสองนะเรียกความเสียหายจากภรรยาของสามีได้อีกด้วย
อืม
ไปพบอัยการ
อ๋อ
เบอร์
คุ้มครองสิทธิ์ให้เขาแนะนำให้คุณใช้สิทธิ์แล้วคุณลำบากยากไร้ก็ขอให้อัยการหาทนายอาสาให้
ค่ะ
โอเค
เบอร์นะคะ
ค่ะ
นะ
พี่
จดเบอร์โทรศัพท์นะ
ค่ะ
03044 ค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
วิ่งเข้าบ้านไปก่อนค่ะ
โอเค เมื่อกี้ออกมาคุยนอกบ้าน
ได้วิ่งกลับบ้านอีกทีนึงเมื่อกี้ออกมาจากโทรทัศน์
อ่ะเดี๋ยวรอได้พี่ใจเย็น
คือคุณสำรวยในโทรมาขอความช่วยเหลือแก้หนี้จะทำยังไงดีเนี่ยมาได้อีกเรื่องหนึ่ง
ๆได้สองเรื่องเลยอ่ะ เออ
<laughs> นี่แหละพอได้เรื่องนี้จะไปแก้หนี้ได้กลับไปมีเงินแก้หนี้
ถูกต้อง มันก็จะมีสิทธิ์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมา
ไปยื่นเงื่อนไขไงคุณไปกู้มาคุณไปชำระหนี้ไหม
อืม
ฉันจะไม่เอาอะไรคุณแต่ถ้าไม่งั้นฉันตามยึดไปถึงเมียน้อยคุณนะ
ชีวิตดีขึ้นมากเลยทิ้งเราไว้ให้เราอยู่กับหนี้
เห็นว่าพอทิ้งเราเลยไปอยู่กับเขาแล้วดีดีก็จะให้ครัวเขาไปอ่ะดีแล้ว
ได้แล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะ อ่ะพร้อมนะคะพี่สำรวยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
044ค่ะ
ฮัลโหล
044จดเบอร์ได้เลยค่ะพี่
044
313
313
961
961
ค่ะ
โทรไปก่อนนี่คืออัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ศาลปากช่องนะครับว่าจะขอคำแนะนำปรึกษาเรื่องสามีไปมีภรรยาใหม่นะครับและฉันจะฟ้องหย่าแล้วก็เรียกค่าเสียหายนะครับให้มากลับมารับผิดชอบในหนี้ที่ค้างไว้
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
โอเคไหม
ค่ะ
โอเคแล้วก็อันนี้คุณโทรไปคุยนะแล้วก็บอกว่าเราลำบากแล้วเราขอให้อัยการช่วยหาทนายให้เราด้วยเราลำบากนี่นะโอเคนะนี่เรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
กับสองครับ
ค่าทนายเราเสียมากไหมคะ
ไม่มากไม่มากไม่มากอัยการเขาช่วย ปรึกษาเนี่ยอัยการฟรีแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแนะนำให้ขอทนายอาสาในกรณีดังกล่าวโอเคไหม
ค่ะค่ะ
กรณีที่สองเอาเรื่องจากคุณสำรวยเนี่ยว่าเป็นหนี้สหกรณ์แล้วไม่มีเงินจะชำระหนี้มันก็ท่วม
โอเคค่ะ
อือหือ
ต้นท่วมดอกดอกท่วมต้นนะครับแล้วก็ปล่อยค้างไว้ผ่านมาหลายปีจะต้องยึดเสียทรัพย์เสียบ้านเสียที่ดินทำกินจะทำยังไง
ค่ะ
ด้านหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยนะกองทุนฟื้นฟูเนี่ยทางรัฐบาลนายกรัฐมนตรีอนุมัติงบไปเมื่อวาน อังคารเนี่ย 9,000 กว่าล้านเพื่อช่วยจ่ายดอกเบี้ยให้กับสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่มีปัญหาอยู่หนี้ประมาณสัก
50%
52,000 กว่าราย
ค่ะ
นะครับ 52,000 รายเนี่ยนะครับเขา รัฐตั้งเงินนะฮะ 9,000 กว่าล้าน 9,200 ล้านเนี่ยเอาไปช่วยชำระดอกเบี้ย ช่วย
ตัดดอกตัดต้นตัดดอก
ก็คือว่าใครที่มีหนี้กองทุนใครที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูนะเป็นหนี้สหกรณ์เป็นหนี้ธกสผ่อนไม่ไหวแล้วแย่แล้วลำบากแล้ว
อืม
ก็ เป็นสมาชิกกองทุน
ค่ะ
และขอให้กองทุนมาซื้อหนี้สหกรณ์หรือที่หนี้ธกส เขาก็มาซื้อหนี้ก้อนนี้ไปแล้วก็เขาโอนโฉนดไปเป็นกองทุน
อือฮึ
แล้วก็ให้เราผ่อนกับกองทุนพอผ่อนหมดโฉนดก็จะมาเป็นของเราโอเค
อืม อืม
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าอยู่กับธกสก็ไม่ไหวอยู่กับสหกรณ์ก็ไม่ไหวพอเอามาอยู่กับกองทุนก็ไม่ไหวอีก
ค่ะ ไม่ไหวเลยทั้งสามด้าน
ไม่ไหวอีกอะ
ทำไงต่อล่ะคะนี่
ขนาดมาอยู่กับกองทุนฟื้นฟูนี่ยังไม่มีดอกเบี้ยแล้วนะยังไม่ไหวอีกนะ
ค่ะ อืม
ก็มาประท้วงมานอนกระทรวงการคลังมานอนอยู่หน้าทำเนียบเกือบเดือนนะ
ที่ชาวนามา ประท้วง
ช่วยหน่อยช่วยลดดอกหน่อยเอา
กะว่าจะถอดเสื้ออดข้าวแล้วตอนนั้นอ่ะ
อย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยนะมาอย่างงี้ปั๊บเนี่ย50,000
อืม
กว่ารายเนี่ยที่เขาเดือดร้อนเนี่ยนะ
ค่ะ
ทีนี้รัฐบาลไม่ช่วยก็ไม่ได้ไม่ช่วยอ่ะ
ก็เลยเป็นภาระเร่งด่วน
เสียงดังอยู่ข้างทำเนียบอ่ะ
วาระเร่งด่วนเข้าครม.ไปเลยค่ะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ต้องเป็นวาระเร่งด่วนเข้าครม. เมื่อวันอังคาร
ใช่
รัฐบาลก็เอางี้ปรับโครงสร้างนี้ใช้วิธีการปรับโครงสร้างก็คือว่า
อืม ปรับโครงสร้าง
เป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูอยู่100,000
ค่ะ
แบ่งเงิน100,000เนี่ยหนี้100,000ออกเป็น2ก้อน ก้อนหนึ่ง50,000อีกก้อนหนึ่ง50,000บวกดอกเบี้ย
อืม
สมมติอะ ต้น100,000 ดอกเบี้ย20,000 เป็น 120,000แบ่งเงินออกเป็น2กองกองหนึ่ง50,000แยกออกมาก่อนวางไว้เฉยๆอย่าไปยุ่ง
ค่ะ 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 อือฮึอือฮึ
อีก50,000
บอก20,000
เอาไม่
<laughs>
50,000แรกบวกดอกเบี้ยเป็น 70,000วางไว้ก่อน
ค่ะ
วางไว้เฉยๆอย่าไปแตะเอา50,000นั้นน่ะมาผ่อน
เอา50,000ที่เป็นต้นล้วนๆมาผ่อน
ที่ต้นล้วนๆน่ะ50,000ต้นเนี่ยเอามาผ่อน
ผ่อนจนหมด15 ปี
ไม่เกิน 15ปี
ภายใน15ปี
ให้ผ่อนถ้าคุณผ่อนได้หมดไอ้50,000บวก20,000นั้นน่ะ
ค่ะ ยกให้
ยกให้
คือต้องทำสัญญาแรกให้จบก่อน
ใช่
สัญญาครึ่งหนึ่งที่เรายกไว้ให้ละครึ่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทำให้จบภายใน15ปีที่เหลือจะยกให้ฟรีๆ
ยกให้เกษตรกรไม่ต้องจ่าย70,000นั้น ถูกไหมทั้งต้นและดอกต้น50,000 ดอก 20,000รวม 70,000ไม่ต้องจ่าย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องจ่ายแล้วใครจ่าย
รัฐบาล
นั่นแหละรัฐบาลตั้งให้
รัฐบาลก็เอาเงินเนี่ยไปช่วยอุดหนุนให้กับธนาคารต่างๆ ที่เขายกไปให้คุณนะคะ
นี่ฟังจากเรื่องคุณสำรวยก็ไปอย่างนี้นะเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเขาแต่กว่าที่กองทุนจะมาสมาชิกกองทุนทั้งประเทศมีประมาณ5ล้านกว่าคน5ล้านกว่าคนต้องการความช่วยเหลือให้กองทุนมาซื้อหนี้
อือฮึ ค่ะ
แบบนี้อย่างของคุณสำรวยเนี่ยนะประมาณ 107,000 กว่าล้าน
ค่ะ
ซึ่งเขาทำไปได้แล้วพันกว่าล้าน
โอ้
พันกว่าล้าน
100,000กับพันนี่มันแตกต่างกันเยอะนะพี่
ต่างกันมากครับเพราะงั้นมันไม่ได้อะมัน
90,000กว่าล้านนะ
ไม่รู้ใครจะได้บ้างมันได้น้อยนะ
มันต้องค่อยๆพิจารณาเป็นรายๆไป
ทีนี้ก็มาดูมาจัดลำดับบีบเอาเฉพาะที่มันไม่ไหวแล้วนะ5,000 กว่า 50,000 กว่ารายเนี่ยนะเนี่ย
ค่ะ
9,000 กว่าล้านเนี่ยที่เขาทำวิธีการแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรเนี่ยไม่ใช่เอาเงินไปไถ่ถอนลดหนี้อย่างนี้นะ
อืม
ทำให้พืชผลการเกษตรของเขาราคาดี ขายได้ราคา
อือหือ
เขาก็จะมีเงินมีกำไรแล้วไปชำระหนี้
ไอ้นี่เนี่ยเป็นปลายทางแต่ต้นตอคือเรื่องของราคาการเกษตรพืชผลการเกษตรแล้วก็วัสดุทั้งหลาย
ไอ้แก้ปัญหาแบบนี้มันปลายทาง